สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องพ่อพ่อกับช่องสว่างใจ ชาแนล อีกแล้วเนาะว่าสิเป็นพี่น้องทางภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็สว่างกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสว่างใจคือเก่าคือเดิมเนาะพ่อแม่พี่น้อง พ่อพ่อกับสว่างตอนนี้ก็อยู่เพื่อนสว่างพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสว่างสิไปหาน้องคนหนึ่งเนาะ คือว่าเพิ่นนี่ มาขอความช่วยเหลือเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นเบิดไม้เบิดมือแล้วเนาะที่ว่าเพิ่นปัวลูกสาวเพิ่นเนาะแต่บ่ฮู้ว่าสว่างสิช่วยเพิ่นได้หรือบ่เนาะสว่างก็ มีหน้าที่แค่ว่าถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งคือเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สว่างก็บ่มี บ่มีเงินสิช่วยเพิ่นเนาะก็เพราะได้แต่ว่าถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะเพิ่นว่าลูกสาวเพิ่นเนาะให้เป็น โรคเนาะโรคที่ว่าบ่หายจักเทื่อเนาะ เพิ่นเป็นโรคลมชักว่าซั่นถ้าว่า ถ้าว่าพี่น้องฝั่งไทยสิเอิ้นว่าเป็นโรค ลมชักเนาะถ้าพี่น้องทางฝั่งลาวสิเอิ้นว่าบ้าหมูเนาะเพื่อนพี่น้อง จังไดก็สว่างก็ สิไปหาน้องเพิ่นตอนนี้เนาะไปพบพ่อกับน้องเพิ่นอยู่เฮือนเพิ่นเลยเนาะจังไดก็โอเคเนาะเพื่อนพี่น้องสว่างสิพาพ่อแม่พี่น้องไป ไปเฮือนเพิ่นเลยเนาะ มาฮอดมาถึงน้องเพิ่นแล้วเนาะสบายดี
สบายดีสบายดีอยู่
ไปดีนะเออ
อืมเนาะมาฮอดมาถึงน้องน้องหยังเนาะ
น้องอีสา
น้องอินตาเนาะแม่ชื่อหยังก็
ชื่อน้องชื่อนางล้อม
ชื่อรอบ นางรอบเนาะ
โดย
น้องอินตานี่มีอายุได้จักปีแล้วนะ
อายุได้เก้าปีแล้ว
เก้าปีเนาะ
โดย
ผู้แม่เพิ่นได้จ้ะ
แม่อายุสามสิบห้าแม่
แม่สามสิบห้าป้าโตเนาะแม่เพิ่นก็คือสิงามขนาดในผัวแต่น้อยนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่ก็ยุ่งเอาผัวแต่น้อยเติบแล้ว
เนาะ
แต่สิบห้าปีพุ่นแล้วแม่ก็
สิบห้าปีลูกเพิ่นเป็นสาวเลย เพิ่นก็ยังน้อยยังหนุ่มอยู่
เลย
คือว่า เห็นว่าน้องอันน้องอินตาเนาะ คือว่าเพิ่นเป็นโรคหยัง
หมอเพิ่นว่าเป็นโรคบ้าหมูเพิ่นว่า
อืม
ไปกวดอยู่ไทยเพิ่นว่าโรคลมชักเพิ่นว่า
อืมเคยไปกวดแล้วบ่
ไปต่อยาคู่เดือนนั่นแหละ ไปเลย กวดอยู่ลาวก็กินก็คือเก่าอยู่ลาวก็
หรือคือเก่า แพงบ่ไปต่อยา ยังบัดนี้ โอ้ยเนาะบัดนี้มา มาให้เบิ่งแล้วบัดนี้
แพงเลยเนาะ ดอกก็ได้ก็แค่สองสามพันบาทต่อเดือน
สองสามพันบาทต่อเดือน
โดย บ่มีเงินเนาะ
อืม เนาะแม่เพิ่นก็เว้าตื้นตันเพิ่น
อืม
เว้าบ่พอหึงเพิ่นก็ให้ความเพิ่นนั่น เล่าเล่าความในใจออกมาให้ฟังแน่เป็นหยังจังห้องไห้
นู่นบ่มีเงินเนาะบ่มีบาง
โอ้บ่มีเงิน
บ่มีเงินมีคำนี่แหละจนลูกนี่แหละ
อืม
มาให้กินบัดเดียวเห็นอยู่เฮ็ดได้จ้ะ
เนาะลูกผู้เจ้า
อืม มาให้กินบัดเดียวเห็นอยู่
มองมองแม่งๆอยู่
บัดจะให้กินอย่าให้คือหมู่หั่นแหละ
อืมถ้า
แล้วเพิ่นขาดยาก็บ่ได้เด้จ้ะ
ถ้าว่าน้องเพิ่นขาดยาได้จ้ะ
ขาดยาเพิ่นก็เป็นบ่มีมื้อใดมื้อหนึ่งเพิ่นก็เป็น
อืม
แต่ว่าเพิ่นกินจังซี่เพิ่นก็บ่ได้ค่อยเป็นเพราะว่าเพิ่นเป็นในนี้เด้หมอเพิ่นแนะนำว่าบ่ให้ขาดยาเด้จ้ะ
อืม
เมื่อยและเมื่อยและแม่ก็
เบิดใหม่เบิดมือเลยเนาะ
มาแต่ขายหยังก็บ่มีเด้เนี่ยคนบ่มีเนาะ ทำคนมีก็ใครแน่ในตัวบ่มีหยังเลยจ้ะ
อืม อืม
บ่มีบางพึ่งบ่มีบางอาศัยนะแต่คนบ่มีเฮ้ย
อืม ข้าวน้ำซ้ำปลากะบ่หลายเนาะ
น้ำจำปาให้เต็กแล้ว นาก็บ่มี เฮ็ดนาก็เฮ็ดนาเพิ่นก็ได้จำไทยเพิ่นนั่นแหละ
อืม เห็ดหน้าเพิ่น
เฮ็ดนาเพิ่นนี่แหละ
โอ้สุขเจ้าบ่ได้มีหน้าเห็ดบ่
บ่มีนะ
อืมได้ปีได้จักสอบเห็ดหน้าเพิ่น
บ่หลายแล้วเนาะเพื่อใช้ค่าให้ค่าหน้าก็เดือดำเช้าสามสิบนี่แหละเพื่อขายให้ลูกให้เต้าก็บ่มีเลย
อืม อืมมีลูกจักคน
สองคน
คุณน้องอินตานี่ลูกกกบ่
โดย
เนาะน้องอินตานี่คือสิบ่ฮู้อีโนอีนี่หยังว่าแม่
เพราะว่าเพิ่นบ่ฮู้ดอกเพราะว่าเพิ่นเป็นหยังก็เพิ่นก็บ่ฮู้ดอกเพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยปานใดเด้ปกติเพิ่นก็
อุกอังหยังเนาะ อืม
สมองเพิ่นก็ นับก็บ่ฮอดสิบฮอดยี่สิบได้สมองเพิ่นก็
อืม
เพิ่นบ่จักนี่ดอกซื้อให้กินก็กินบ่ซื้อให้กินแล้วก็ยาเพิ่นก็นั่งซื่อๆนี่แหละแบบนี้แหละ
อืม คือว่าแม่อุกใจแม่ทุกข์แม่ยากนี่ก็บ่ฮู้หยังเลยเนาะ
บ่ฮู้ดอก บ่บ่ฮู้ดอก
พอแต่ว่ามีกิน
แม้ว่าพ่อแม่ยืมเงินยืมหยังมาก็บ่จักดอกว่าเป็นหนี้เป็นหยังก็ได้ก็
อืม อืม
มีแต่แบบว่า ให้กินก็กินนะบ่ให้กินแล้วก็บ่สนใจนะ
อืม
บ่สนนะว่าตัวเองเป็นแนวใดนะไปมาแบบใดบ่จักนะ
อืม
ไปยื่นยาก็ยื่นไกลไปยื่นยาก็บ่มีเงินไปเนาะเถื่อยืมเรื่อยเรื่องก็บ่มีแล้ว
อืม
ก็เป็นหนี้ไปโทษตั้งแต่แม่ว่ะ ไปแม่ว่ะไปหาเพิ่น พวกอันเพิ่นทายนั่น
อืม
ให้ลงให้แน่ว่ะ
อืม
เพิ่นว่า บ่ไปแบบจักคำเว้าเพิ่นน่ะ
อืม
เนี่ยเพิ่นบ่ช่วยเฮาเพิ่นน่ะเพิ่นเว้าสิแหละ
อืมเพิ่นก็หัวเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็สมองไปว่าสมองเพิ่นก็
เออ บัดจักบัดบ่จักหั่นแหละ
ทำงานซ่าว่าซั่นซะเนาะ
โดย
นางอินตาเจ้าเฮ็ดหยังอะน่ะเงยหน้าขึ้นมา โอ้ยเจ้าไปเฮ็ดหยังอะน่ะ
บัดจักก็จัก บัดจักก็จักบัดเพิ่นบ่จักก็บ่จักแหละนี่
อืม
แต่ก็นั่งเซยอยู่แหละคือบ่มีชีวิตชีวานี่แหละ
อืม เอา
เทื่อก็นั่งอยู่แหละ แม่ว่าเป็นหยังเทื่อสิเป็นหยังบางทีก็ อยากกินข้าวบ่แม่ถามซื่อๆอยู่แหละ
อืม
ที่ก็อยากกินอยู่หั่น ก็คือบ่อยากนะบางทีน่ะนะ
อืม
แต่แม่ว่าว่าเป็นยอดกินยาบ่เนาะลูกจังมาเป็นมือๆแบบซี่เนาะบัดว่าแต่ก่อนผัด ให้เต็กกว่านี้บัดคำบ่กินบัดให้ซักกว่านี้บัดซั่นนะ
อืม
แห้งเดือนหนึ่งสามสี่เทื่อบัดนี้อันนี้ใครแน่ค่ากินนี่น่ะบ่ได้ซักเรื่อยหรอก
อืม อืม
สองสามเดือน เทื่อนึงที่ก็แบบว่าแนวกินยาตลอดได้เพิ่น ไปยื่นกับแพงได้เพิ่นก็เชื่อ
อืม
สามพัน ต่อเดือน สามพันต่อเดือนบัดนี้
อืม อืม
แม่ก็บ่มีเงินไปยื่นให้บัด ยืมเอื้อยน้องก็บ่มีเลย
คือน้องกับบ่มีคือกันบ่
เอื้อยน้องก็บ่มีคือกันเอื้อยน้องก็
เนาะโอ้ยจังไดเนาะ
ไผก็บ่มีไผก็
คือเพิ่นเป็นมาแต่เกิดบ่หรือว่าแนวใด
บ่เพิ่นก็เป็นตอนใหญ่แล้ว
อืม
ตอนอายุสิบห้าปีแล้วเพิ่นเป็นอันนี้
อืม
เพิ่นเป็นมานี่ก็ได้สามปีแล้วสี่ปีได้เพิ่นเป็นมานี่
อืม
แม่ก็บ่มีสั่งได้แม่ก็เนาะแม่ทุกข์ยากเนาะบ่มีหยังซื้อให้กินเด้
อืม
เบิ่งก็เบิ่งได้แต่ตาแล้วแม่ว่ะเป็นกูก็บ่จักความเฮ็ดแล้วแม่ว่ะ
อืม
เบิ่งเอาซื่อนี่แหละว่ะ ก็บ่ได้เว้าได้ว่า เฮาเฮาก็อยากเป็น นี่เฮาก็บ่ได้อยากเป็นเพิ่นเก่ากับหน้ากับหลังเลยเนาะ
อืม
เฮาก็บ่ได้อยากเป็นแบบนี้ดอกเฮาบ่ค่อยแจ้งดอก
อืม
แต่เว้าหยังก็บ่ฮู้บ่จักดอกเทื่อบ่จักความเพิ่นปานใด เพิ่นเว้าบ่ค่อยแจ้งเด้
ทางอีตาเจ้าฮู้บ่แม่จะเว้าหยังนี่ ฮะ
ฮู้บ่บอกบ่เนี่ย
โอ้เนาะเพิ่นก็หน้าตาเพิ่นก็งามเลยพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็บ่ฮู้จักหยังแหละ
หาหาหาเพิ่นเฮ็ดตา
บ่ฮู้จักหยังเพิ่นก็ซื้ออยู่เทื่อก็บ่จักว่าที่มาที่ไปแบบใดทุกข์ยากกำไรเพิ่นบ่จักดอกลูก
อืม
มีกินแล้วก็กินบ่มีแล้วก็ยา
เนาะ
แต่ก็อยากได้อยู่แบบส่งเสืองามมันยังงามก็อยากได้อยู่ เอาไปย่างว่ามันบ่มีว่าแม่บ่สิอยู่
อืม เจ้าอยากได้อยู่บ่ชนะส่งเสืองาม
ได้บ่
ฮะ เออเออบ่จ้ะ
บ่จะเสือ
อืมโดย
โอ้เพิ่นบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่
บ่เพิ่นบ่ได้เข้า
อ้าว
บ่ได้เข้าโรงเรียนเอ้ยอันบ่จักเขาบ่จักเขาบ่สั่งเขาบ่ได้เข้าแล้ว
อืม
บ่จักใหญ่ก็ใหญ่ซื่อแหละจักสิว่าทำใด
อืม
ที่เปรียบเทียบได้ไปได้ได้ทำเล็กน้อยจักเล็กน้อยทำใดและบ่จักหยัง
เนาะถ้าตอนพ่อแม่ยังก็ใครอยู่เนาะบัด
อืม โดย
บัดแบบว่าพ่อแม่บ่อยู่นำแน่เนาะ
บ่เห็นพ่อแม่และ ถือบ่เห็นพ่อแม่ที่ ถือพ่อแม่อยู่ที่ใครอยู่ มันใครอยู่น้อยหนึง
ถ้าว่าได้กินยาแบบต่อเนื่องน้องเพิ่นก็สิหายปกติบ่เนาะ
เพิ่นว่าคำว่ากินยาต่อเนื่องก็ บ่เป็นหยังเพิ่นแค่บ่ให้ขาดยาเพิ่น หาแต่ว่าว่า กินตลอดชีวิตนั่นแหละยาก็บ่แม่นว่าสิว่าเออบ่ได้ขาดเลยเด้กินตลอดชีวิตนั่นแหละเพิ่นว่า
อืม อ่า
เนี่ยมันขาดบ่ได้เด้เป็นโรคประจำตัวเพิ่นเด้ว่ะเพิ่นว่า
อืม
เพราะว่าคำว่าเราขาดเราก็สิเป็นเด้คำเราเป็นดีวันนี้แฮงเราแฮงสิกลัวนี่เลยเพิ่นน่ะเพราะว่าเราอายุเราแก่เด้เพิ่นน่ะ
อ
เราแฮงสิบ่จักหยังเลยอีกเลยกว่านี้อีกเพิ่นน่ะหมอเพิ่นแนะนำนะ
ืม
คำว่าอีตนลูกก็กลัวเพิ่นน่ะเพิ่นก็ว่าเสียทางของหมอเพิ่นน่ะเนาะ
อืม
ไอ้ตนก็ไอ้ตนอยู่แหละมันเฮ็ดได้จ้ะ มันบ่มีเงินว่ะ เลยอีตนก็อีตนอยู่ว่ะ มันยังขายหยังก็บ่มีว่ะ
เนาะ ถ้าว่าอายุหลายขึ้นก็เพิ่นสิให้กินยาเพิ่มขึ้นอีกบ่
ยาแล้วก็ซ้ำเก่าหั่นแหละแต่บ่ให้ขาดเพิ่นบ่ให้ขาดยานะ
อืม กินยาซ้ำเก่าเนาะคิดว่าสว่างคิดว่า
ซ้ำเก่า
อายุเพิ่นเพิ่มขึ้นในสิเพิ่มยาขึ้นน่ะนะ
บ่ เพิ่นว่าให้กินซ้ำเก่าหั่นแหละยาแต่ว่าบ่ให้ขาดยา
อืม
ให้กินต่อเนื่องนะบ่ให้ขาด ไประเบิดไปเอาหมอนัดไปเอาไปเอาสินะ
อืม
มันแม่ไปเอาเท่าไหร่นั่นเกือพอแต่ค่ายาก็ สามพัน เนาะบ่ได้ได้ค่ารถค่าล่างเนาะ
อ่าแต่ไปเอาอยู่ฝั่งนั้นบ่เอาอยู่ฝั่งไทยเนาะ
ไปเอาทางนั้นแล้วทางไทยพุ่นแหละเพราะว่าแถวนี้เพราะว่าผัวเพิ่นบ่ได้เด้จ้ะ
อืม
เพราะว่าอยู่พุ่นน่ะเพิ่นกินอยู่พุ่นเด้จะพอจังอยู่ได้ซ้ำนี่น่ะ
จักเดือนจังเบิด
สามเดือน
สามเดือนได้ไปต่อ
เดือนละพันเด้
เดือนละพันโอ้หาเงินบ่ทันแน่เนาะบ่ได้หาเงิน
โดย บ่ได้หาเงิน บัดนี้ก็มาบ่ได้กินบัด เพิ่นบัดแฮงบ่ได้แบบนี้ซ้ำบัดนี้แต่ก็สะเลอสะเลแฮงสะเลอกว่านี้บัดนี้
อืม เพิ่นไปแบบบ่แบบว่ายาเบิดได้เพิ่นบ่ได้อยู่เฮือนบ่หรือว่าไปสิเลยสิเดบ่อื่น
บ่เพิ่นเพิ่นบ่ได้ไปหัดแต่มีแต่นั่งใจลอยคือเบิดเบิดชีวิตชีวานี่นะ
อืม
แบบนั่งแบบบ่สนใจกับไผแบบ คือบ่มีจิตมีใจนี่นะ
เพิ่นก็นั่งหัวยุ่มยุ่มพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือดูโตนน้องเพิ่นเนาะ
เออคำว่าเพิ่นได้กินยานี่ก็เออเพิ่นก็สิอยู่แบบเพิ่นก็สิอยู่ในเกณฑ์ของเพิ่นเองเพิ่นก็แบบสิรู้จักแน่บ่จักแน่บ่จักบ่จักหั้นนะ
อืม อืม
ก็ยังไข้แน่ ก็เพิ่นบ่ได้ซักหั้นนะ
อืม
ยังไข้อยู่
คือตอนนี้เนี่ยน้องถือว่าน้องน้องอันนั่นบ่ น้องบ่ได้เสดอเสดบ่ตอนนี้นะ
ตอนนี้เนี่ยบ่ได้ซื้อสลีปานใด้
โอ
เพราะว่าเพิ่นต้องกินยาอยู่เด้
อืม
เพราะว่าคำเบิดแล้วก็แม่ก็
ถ้าบ่ยาสิกลัวนี้เนาะตัวนี้ก็สว่างคิดว่าเพิ่นก็ยังอยากหัวยุ่มๆอยู่นะแบบว่าเพิ่นเข้าใจอยู่บ่สว่างเว้าอีกเนาะ
ตัวนี้ เพิ่นมีจิตมีใจอยู่เด้เพราะว่าเพิ่นกินยานี่เพิ่นสิมีจิตมีใจอยู่
แม่นบ่อินตา อู้อยู่บ่ว่าเอ้ยเว้าหยังนี่ ฮะ
เลยแบบ จักจะบ่
ฮู้อยู่บ่ว่าเอ้ยกับแม่จะเว้าหยัง
นี่นะ
เพิ่นบ่ฮู้ดอกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เพิ่นบ่ฮู้มีแต่ยิ้มมีสิฮู้เลยแต่ว่าเวลาเว้าแล้วมันสิเว้าบ่แจ้งบ่ได้บ่เข้าใจคือกันนะ
อืม
ถ้าบ่กินยาบัดแฮงกว่านี้แหละแฮง บ่ได้เบิ่งหยังแหละ
อืมทำ
เบิ่งเทิงผ้าเทิงแผนพุ่นแหละ
อืม
เพราะว่าตอนนี้เราก็กินยาอยู่เด้พอเราอยู่ได้กินได้ยาเด้เราก็สิคือคนปกติคำว่าก็ คำว่าเรากินยาต่อเนื่องตลอดเราเพราะว่าเราเป็นคนโรคประจำตัวเราเด้
อืม
เราบ่ค่อยขาดยาบ่ได้เด้จ้ะ
อืมแต่พี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นว่าโรคลมชักใช่บ่
โดยเพราะว่าโรคลมชักก่อนนะ
ถ้าว่าฝั่งลาวเขาสิเอิ้นว่า
ทางลาวเขาว่าโรคบ้าหมูก่อนนะ
อืม
เป็นมาแต่กำเนิด เจ็ดเดือนนะว่า ลดต่ำ
พอเป็นเพราะว่าอันว่าเราเป็นแบบที่มาแต่อันแต่บ่ได้ซักเพราะว่าสมองแบบนี้น่ะ แต่น้อยๆเพิ่นก็ เบิ่งบ่ทันออกว่าแน่เพราะว่า สิบปลายปีแล้วเพราะว่าเพิ่นก็ย่างก็บ่ค่อยแข็งแรงปานใดแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ซักนะแต่ก่อนน่ะ
อืม
แต่ก่อนน่ะก็ลดต่ำเลยแต่อายุน้อยๆก็ลดต่ำเพิ่นน่ะ
อืมเราตามแต่อายุจักเดือนนะ
แต่เก้าเดือนพุ่นแหละอายุอันลดต่ำพุ่นน่ะ
อืม
บัดนี้หรือว่าใหญ่มาหรือว่ามัน เป็นระยะสาเหตุนั้นบ่วะเนาะ
อืมเฮาสิเบิ่งบ่ออกหรอกเนาะแต่ว่าแต่บ่ฮู้ว่ามันสิ
ก็บ่ฮู้คือกัน
สิเป็นตั้งสิเป็นโรคโรคลมชักหรือว่าสิเป็นเพราะว่าลดต่ำเนาะ
โดยก็บ่ฮู้คือกันนะแม่ก็แบบว่าเด็กน้อยมันกำลังขี้ได้กระโตเด้ เพราะว่าใหญ่มากก็แบบเพิ่นก็ย่างอ่อนมาซิแหล้วเนาะ
อืม อืม
อ่อนมาซิแหละแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ซัก พอเพิ่นอายุมาได้สิบห้าปีเพิ่นก็เริ่มเป็นเริ่มเสล
อืม
อเริ่มซักบัด
อืม
แม่ก็ กินยาก็ พอปานนั้นนะอยู่ลาวก็กินก็คือเก่ากินก็ซักพอกินก็ซักบัด
อืม อืม
ก็เลยแบบ ผู้เห็นใจเพิ่นก็พาไปแนะนำลงไปไทยก็ยืมนะแม่ก็สองหมื่นสามหมื่นยืมน้ำไผก็บ่มีแล้วบัดเอ้ยน้องก็บ่มีได้บัด
อืม เคยไปไทยอยู่บ่
บันไปหาเงินนะ
อืม
บ่เพิ่นบ่ได้ไปจักเทื่อหรอก มีแต่เอาเพิ่นไปปัวซื่อนี่แหละ
โอ้คิดว่าไปทำงาน
บ่บ่บ่ เอาไปเพิ่นไปปัวซื้อยืมเงินเอื้อน้ำน้องก็เอาเพิ่นไปปัวบัดนี้แหละได้ยามาแล้วก็กินมันถือแล้วก็กินต่อเนื่องอยู่ไทยก็สิเป็นปีเลยเด้กินแต่เดือนสิบพุ่นแหละ
อืม อืม อืม
ว่านี่ฮะมัน เรื่อยเลิงเนี่ยบ่มีเงินนี่แหละ เพราะว่ามันเดือนสามพันเด้
ปะไว้ทำไมตู้
ป้าไปน้ำแม่ ป้าไปหาเงินก็ไม่สิพอได้แม่ก็
อืม
ไปไปมามาไปไปมามาเธอก็มาต่อยาก็บ่ได้คนเงิน
อืม
เธอก็มาก็หนีก็พ่อบ่วิทย์ซ้ำเป็นหนี้ก็สามสี่หมื่นบาทก็เป็นที่ตายเด้อแม่นะ
อืม ไปทำงาน ดิ
ทำงานก็เห็นช้างทำงานก็วันสองร้อย
เนาะมันก็นั้นได้เลยเนาะบัดเป็นหนี้บัดชงสามหมื่น
สองสามหมื่นว่ะ
ค่ากินค่าอยู่
กินค่าอยู่ค่าไปค่ามาว่ะ เพิ่นเว้าอยู่ว่ะ เฮ็ดได้ชีวิตหนีนี่เด้ว่ะ
อืม
เฮ็ดได้สิมาซื้อยาให้กินนี่เด้ว่ะเว้าซิเด้
อืม นี่นะยังอยู่เดี๋ยวนี้ติ
ยังอยู่ยังสี่หมื่น
อืมนี่
ยังบ่ได้ใช้เด้เนาะเพราะว่าบ่มีเงินเนาะเพราะว่า
อืม
หาเงินมาก็พอได้แต่ให้ลูกนี่แหละลำ สองสามพันมายื่นให้ลูกจังซี่ก็
อืม
ตั้งแต่ก็ยืมน้ำป้าน้ำลุงกับเพิ่นก็ยืมเรื่อยกับเพิ่นก็บ่มีให้เนาะ
บ่มีแล้วบ้านนอกบ้านนาเฮาบ่มีแนวหา
ยืมหลายเนาะยืมบัดเฮาไปบ่ได้เป็นหมื่นพุ่นเป็นเชื่อสี่ห้าพันสิ
อืม
ค่ารถค่าร่างเจ้าค่าอยู่ค่ากินและ
อืม
พอแต่ค่ายาก็ สามพันนี่เด้ค่ะต่อเดือนเด้
อืม
มันก็บ่ไหวบัดนี้ บางทีบัดหมอนัดที่ตอนนั้นแห้งเต็กอะ
อืม
บางเทื่อนั่นหกพัน
อืมฮึ
หกพันน่ะกินได้แต่เดือนปลายวะตอนเพิ่นเป็นใหม่ตอนลงไปตะบิดอันนี้
สิหาเงินใช้ถัดเนาะ
โดยบัดนี้เนี่ยยังไข้ในน้อยนึงบัดนี้
อืม
หมอก็เลยคือเห็นแน่ว่าเออบ่มีก็เลยให้เดือนละพันบัด
อืม
เดือนละพันนะพ่อแม่แล้วบ่ได้หาหยังเพราะว่าบ่มีแนวขายเด้ อิหยังก็บ่มีเนาะ
อืม
ก็เบิดใหม่เบิดมือแล้วบัดนี้ ไปดีกว่าบ่ ไปอันหาพวกเพิ่นใจดีดีกว่าบ่ให้เพิ่น ถ่ายแน่บ่
อืม
พอได้ซื้อยากินบ่แม่ว่าซี่แหละ
อืม
อือ
ขอความช่วยเหลือ
ความช่วยเหลือเพิ่นนั่นแหละบ่
อ๋อ
เฮ็ดได้มันบ่มีบ่มันเบิดไม้เบิดมือแล้วได้บ่พอได้ยามาให้ลูกนี่แหละบ่ บ่ได้ว่าหวังอีสังมากมายดอกว่าพอได้ยาบ่ ยังให้ลูกกันกินยาต่อเนื่องคือหมู่นี่แหละบ่
อืม
พอให้คือหมู่นี่แหละบ่ ทักได้ยิ้มสิแหละ
นั่งยิ้มอยู่เนาะ
สิบ่ได้เว้าหยังแหละชื่อสิแหละ
ไปไปเหนียว โอ้ยกูนะเพิ่นก็ไปแล้ว
เ
เพิ่นก็ไปเพิ่นก็ไปได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ได้โชว์น้ำไผได้ไปเหนียวเพิ่นว่าเนาะเพิ่นสิเว้าบ่ท่อง
เพิ่นบ่ได้
อืม
จักหยังแหละ สิได้เว้าอยู่ไม่สิได้เว้าหยังไม่สิได้จักหยังเนาะ
นั่งยิ้มอยู่เนาะ
อ้ายบ่ได้จักหยังนี่เราได้บ่
อืม
บ่ได้จักว่าทุกข์ยากแน่นี่เนาะว่ะ
อืม
จักว่าทุกข์ยากกับใครอยู่ว่ะนี่เราบ่จักจักยากบ่ตาบ่แม่เว้านะ
อ้าว
เออลูกไว้เออ
สบายดี อันผู้ขานี่แหละเนาะลูกสาวนี่แหละ ชื่อนางอินตาเพิ่นนี่แหละ จะได้แม่กับบ่มีเงินมีคำนี่แหละลำบาก แต่แบบอันไปเมตตานางอินตาเพิ่นแหละเนาะ
โดย
ก็ เบิ่งนี่แหละพอได้เงินมาให้ลูกสาวนี่แหละซื้อยาได้โตยาคุเดือนนะ
อื
ไป
ม
เมตตากรุณาเพิ่นก็ คือว่าเนี่ยแม่ก็เบ้าเขาบ่ออกแม่ก็มีแต่ให้
อืมตื่นตันอันแบบว่า ความนั่นเนาะก็ปกติแหล้วเนาะ
มีแต่อยากให้แม่ก็น้ำตาอยู่โม่เลย
โอ้ทางแม่น้องอินตาเนาะเพิ่นจะขอความช่วยเหลือนำผู้ใหญ่ใจบุญเนาะที่ว่าเพิ่นบ่มีเงินต่อยาให้ลูกเพิ่นสิปะลูกไว้แบบซี่เพิ่นก็ คืออีตนลูกเนาะจังไดก็เพิ่นก็เป็นลูกเดียวเห็นลูกแล้วเพิ่นก็ เพิ่นก็น้ำตาอยากตกนะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าลูกเพิ่นก็ พอดีเป็นแต่ฮักตายเพลงบัดบ่คือหมู่เนาะเพิ่นบ่จักได้หยัง บ่คือหมู่เนาะเพิ่นก็ได้
เลย
เพิ่นก็เลยอยากขอความช่วยเหลือนำพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นบ่มีเงินซื้อ
มีเงินซื้อยา
ซื้อยาเนาะ
ต่อยาได้
ต่อยา
เดือนเนาะ เวลา
อืม
ขอทั้งผู้ใหญ่เพิ่นนี่แหละคำว่าเพิ่นกรุณาเมตตาก็ แล้วแต่เพิ่นแหละ
เนาะแล้วแต่เพิ่นสิช่วยเนาะ
โดยคำว่าเพิ่นคิดเห็นนะ เพราะว่าอีตุนและแต่แม่ก็ได้บ่มีเนาะขอ
อืม
มุกน้ำใจหั่นแหละ เมตตาหั่นแหละเบิ่งแยงนี่แหละ เพราะน้องเพิ่นก็ สิปะก็เฮ็ดได้ซะบ่จักคมปะแม่ก็
อืม
เลียวเห็นอยู่อยากให้ลูกกินอยู่แม่หาบ่มีเงินเนาะ
อืม
ขอทั้งเพิ่นนี่แหละ
อืม เนาะทาง เนาะพ่อแม่พี่น้องก็เห็นใจเพิ่นอยู่หรอกเนาะ
เลย
ถ้าผู้ ผู้ใดเนาะอยากซอยน้องเพิ่นก็ติดต่อมาทางสว่างได้เด้อเนาะสว่างสิหับเป็นสะพานบุญ ถ้าว่าพ่อแม่พี่น้องได้ ในซอยน้องก็ ฝากมาทางสว่างก็สว่างสิเอามาให้น้องเพิ่นเนาะสิมาให้แม่เพิ่นว่าซั่นจ้าแม่เพิ่นสิไปต่อยาให้เพิ่นเนาะ
โดย
เพราะว่าเพิ่นก็ยังบ่ฮู้อีโน่อีนี่ยังดอกแม่เพิ่นให้เพิ่นฮ้องเพิ่นก็หัวซ้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็อย่าถือสาเพิ่นเด้อเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นคนแบบนี้เนาะ
เพิ่นบ่จักดอกเพิ่น
อืม น้องตาน้องอินตาเนาะจะกินอยู่บ่ขนม
โดย
กิน
อยากกิน
อืม
ฟื้อได้สาอยากอยู่บ่
ได้บ่เพอว่ะ
ไม่ ยัก
อยากอืม
อืม
เนาะเพิ่นก็วันอยากเพิ่นว่าอยากมันสิเพิ่นว่าวันหลากเนาะแม่นบ่
ดากแล้วเพิ่นว่า
ดาก
เพิ่นว่าดากเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นเว้าอยากเพ้อเพิ่นว่าสิว่าดากเพิ่นว่า
โอ้ โอ โอ้เขาว่าบ่อยากดาก เขาว่าอยากกินข้าวเลยจ้ะ
กินอยู่บ่ข้าวเพิ่นว่า
กิน
อยากกินข้าวอืมกินข้าวนี่แจ้งอยู่บ่อยากกินข้าวนี่
อืม
โดย
อย่าเพิ่นหรอก <laughs> เพิ่น
แม่เพิ่น
เออลิ้นเพิ่นเข่งเพิ่นเว้ายากเนาะ โอ้ยเนาะเพิ่นก็จบงานจักเจือพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางสว่างก็สิเอาเงินให้น้องเพิ่นไปหาซื้อกินฟือก่อนเพิ่นว่าอยากกินฟือเนาะเพิ่นวันดากเพิ่นว่า
เพิ่นดากเพิ่นว่าเพิ่นเว้าแต่ว่าดากแหละ
อยากเพิ่นก็ว่าเพิ่นดากเนาะ
แต่บางคนว่าบ่เว้าซะอยากนะเพิ่นว่าดากเพิ่นเว้านะ
อืมเนาะ
ที่ว่าอันหยังดอก
อืมเอาใบนี้ดอกให้เพิ่น
เนี่ยนี่สิเด้
อืมเนาะ
จักโอ้งาม เฮาอยากได้ค่ะอยากได้หนีได้แม่บ่มีเงินว่ะแต่ยาก็ยังบ่มีเลยเนาะว่ะ
อืม อืม
ยังว่าอยากได้หันได้หนีอยู่ว่ะ
ใบยังอันนี้
มายัง
ไม่ใช่เพิ่นให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
ใบยังเพิ่นว่า
เพิ่นสิว่าเพิ่นสิจักอยู่บ่เนาะ
บอกได้ไหมบ่ใบยัง บอกไว้ ใบยังใบสิบบ่หรือใบยัง
เก้าปัน
หืม
เก้าปัน
ว่าดังๆดู
เก้าปัน
เก้าพัน
อืม
โอ้ชาวพันพี่น้องไอ้ใบชาวพันเนาะใบชาวพันน้องเพิ่นสิว่าบ่เก้าพัน เพิ่นลิ้นลิ้นเพิ่นแข็งเหมือนบ่
ลิ้นเพิ่นแข็งเพิ่นก็เว้าไปสิแหละบางเทื่อก็เว้าบางเทื่อก็จนบ่ฮู้พุ่นแหละบางเทื่อก็
อืม อืมอานะว่าจะไว้ไปซื้อเฟอกินเด้อ
เฮ็ดได้เฮ็ดได้ก่อน
จะได้ดุ
เฮ็ดจังได
อืม
ขอบใจเด้อ
สบายดีเด้อ
ขอบใจบ่แม่นสบายดี
ใจเด้อ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจ
เอออวยพรเป็นอยู่บ่ได้อวยพรให้เอื้อยดู
เออขอบใจอยู่
เออปอดเอาพรให้ดู
พอพอนะแม่
อืมอวยพรเป็นอยู่บ่เนาะ โอ้
ขอบใจเด้อเจ้า ให้จะร่ำจะรวยเด้อเจ้า
อ่า
บอกเพิ่นนะแม่ให้จะร่ำจะรวยเจ้า
เอ้อย่าเราสาคน
จะห่างจะมีเด้อเด้อสว่างเด้อเจ้า
เนาะ
อาหารที่ชื่ออยู่หั่นแหล้วเพิ่นเฮาบ่จักคมเบ้า
อ่า
เบ้าเฮาบ่เป็น ดีได้ยังบ่จักชาว
อืม เก้าพันติ
ตะกี้บ่จักฮอดชาวพันถ้าบ่มียากินบ่จักฮอดชาวพัน
อื ม เพิ่นก็นับหนึ่งฮอดถึงร้อยอยู่บ่
บ่แหละเพิ่นบ่ฮอดแหละแต่สิบยังบ่ฮอด
อืม
หนึ่งก็บ่จักแหละบางเทื่อก็บางเทื่อก็บัดจักบัดบ่จักหั้นแหละบางเทื่อก็
เนาะ
เทื่อก็หนึ่งก็เป็นสองเทื่อก็ เทื่อสองเป็นสาม
อืม อืม
บอกอยู่กะกลับมาคือเก่าสมองเพิ่นบ่คือเฮาเด้ซะเนาะ
อื มเนาะ
สมองเพิ่นบ่ปกติเด้
เออจังไดก็ สิได้เมื่อ ก่อนเด้อน้องอินตาเอ้ยบัดนี้ ถ้ามีโอกาสหน้าก็เอื้อยก็สิมาดิดน้ำใหม่นะเออ
โดยเดี๋ยว
จำเอื้อยได้อยู่บ่สามารถอีกจะหน่ายเนาะ
ได้อยู่
จำได้อยู่บ่
ใจปัจจัยเจ้าปัจเจ้า
เอื้อยหยังนะ ฮะ
ใจปัจจัยปัจจัยจ้างอยู่ได้อยู่
ชาวเนี่ย
โอ
จำได้อ้ยู่กายทางเลย
จำได้อยู่กายทาง โอ
อืม้
แม่นแต่กายกายทางไปนาเนาะ
<laughs> กายทางไป
เพิ่นเมื่อยเพิ่นสิมักเมื่อดินอยู่กับแม่เฒ่าเพิ่น
เออ เออเพิ่นเมื่อพุ่นแหละ เมื่อ
กายทางไปนาเดืออยู่เพิ่นว่า
เออ จำได้อยู่เพิ่นว่า
อ๋อ
จำได้อยู่บ่ว่าแต่เราติ
อืม
<laughs> มาแต่สาวบางเลยเลยแม่นอยู่บ่
อืม
แม่จำบ่ได้
เออเนาะ สั้นแหละเนาะ
เลย
สบายดีเด้อน้องอินตากับแม่เนาะ
สบายดี สบายดีไหม
มาดี
อืม เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเห็นแล้วก็สงสารน้องตากับแม่เพิ่นเนาะแม่เพิ่นก็ทั้งเว้าทั้งไห้เนาะเพิ่นสงสารลูกเพิ่น เพิ่นบ่มีเงินไปต่อยาเนาะเพิ่นต่อยาก็ เดือนละสามพันเมื่อก่อนก็ เดือนละหกพันพอดีว่าเพิ่นบ่มี บ่มีเงินเนาะทางหมอเพิ่นก็เลย เลยลดให้เหลือสามพันเนาะ เพราะตอนนี้เพิ่นก็เป็นหนี้เป็นสินบ่มีเงินต่อยา เพิ่นก็มาขอความช่วยเหลือเนาะ ก็ให้สว่างมาถ่าย ถ่ายทำลูกเพิ่นให้พี่น้องเอ้ยเพิ่นจะขอความช่วยเหลือ น้ำสว่างเนาะสว่างกับ เห็นแล้วก็น่าสงสารเพิ่นเนาะ ถ้าว่าพ่อแม่พี่น้องเห็นคลิปของสว่างถ้าว่าผู้ใดอยาก ช่วยน้องก็ติดต่อมาทางสว่างได้เนาะสว่างสิฮับเป็นสะพานบุญ ให้เนาะ สิหลายหรือหน่อยก็สว่างกับบติเนาะสิ มาให้น้องเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องสว่างก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็ขอบุญขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องเข้ามารับชมคลิปของสว่าง แต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณานำเนาะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องจงอยู่ดีมีแฮงมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยบ่เจ็บบ่จนเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สว่างไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดี